สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม บัดที่นี่ที่คือความฝันแม่แต้มาแล้วครับ ที่ท่านผู้ชมผู้ใดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเคย ความฝันแม่แต้นี่พ่อทองแหล่เว้ามาตลอด คือ ที่ว่าเว้ามางวดที่ผ่านมานี่ เป็นห้าหก หกเจ็ดงวดครับ ที่ว่าแม่แต้บอกว่าเพิ่นว่ามีหยังก็ต้องมี เพิ่นฝันแม่นครับ อ่ะ บัดที่นี่สิมาถามแม่แต้ให้ท่านผู้ชมให้เพิ่นเว้าความฝัน เอิ้นพ่อทองแหล่มาโดยเฉพาะ มาถ่ายทำโดยเฉพาะ แม่แต้ครับ สวัสดีครับแม่แต้
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนะแม่แต้
นั่ง มานั่งกับนอนเอา
อันพี่สาวพ่อทองแหล่ครับ พี่สาวพ่อทองแหล่ ขออนุญาตนะครับเด้อ พ่อทองแหล่เนี่ยสิเป็นนั่งคนธรรมดาว่าได้ขาข้างนี้นี่มีเหล็กครับ พูด ผมนั่งแค่นี้ยังกับนั่งสี่ ผู้ลางคนว่าพ่อทองแหล่นั่งกินข้าวที่ไหน เจ้าคือมีระเบียบ ผมนั่งในท่านี่ครับท่านผู้ชม ผู้บ่ฮู้ก็ฮู้เนาะ อ่ะ แม่แต้ครับ เมื่อคืนฝันว่าไงครับ บอกท่านผู้ชมนำ
คืนนี่ฝันว่าไปหนองน้ำนี่ล่ะ เป็นคลอง
ไปหนองน้ำ
เออ เป็นคลอง มันก็บ่แม่นถึงกับหนองนะ เป็นคลองแหม
เป็นคลอง
เป็นคลองน้อย
ครับ อ่ะ
บัดนี้เอามือไปจุ่ม
เอามือไปจุ่ม
ไปจุ่ม บัดนี้กะปูก็กัดมือกู กูก็เลยสิดออก
เอามือไปจุ่ม กะปูกัดมือ อ่ะ
กะปูหนีบมือ มันกัดแล้วมันหนีบ
เออ ครับ ครับ อ่ะ
มันหนีบ บัดนี้กูก็สิดออก บัดกูก็ไปจุ่มอีก แต่บัดกูนิ้วเดียวเด้ นิ้วจั่งซี้ ซี้ลง
สิดออกไปจุ่มอีก ครับ
เออ เอามือนิ้วเดียวเด้ไปซี้ ซี้ลงน้ำอะนะ ซี้ลงคลอง ลงคลอง ลงคลองนั่นน่ะ
อ่ะ ครับ ครับ
เอามือนิ้วซี้ไปซี้ใส่ บัดมันก็จับ มันก็มาหนีบ หนีบมืออีก บัดนี้ขึ้นมาเป็นปุ่มเด้
เป็นปุ่ม
เออ
เทื่อแรกตัวเดียวบ่ครับ
มันเกาะกันแหม
โอ้ เออ ครับ ครับ
มันเกาะกัน ที่เฮาไปก้นกะปูละ เฮาถอกน้ำใส่
ครับ ครับ เข้าใจได้ครับ
เออ มันจับอันหนึ่งมาเป็นปุ่มขึ้นมาบ่ เอามือนี่ไปซี้ลง มันก็ไปจับ จับมาเป็นปุ่มเลยบัดนี้ มันหนีบตัวหนึ่งน่ะ มันเกาะนำกันเป็นปุ่มขึ้นมาแหม
ครับ ครับ
แล้วกูก็สิดออกอีกเด้บัดนี้
สิดออกอีก
สิดออกอีก บัดที่นี่ พอฝันฮอดนี่ล่ะ มึงบอกเสียงดัง กูเลยสะดุ้ง กูเลยตื่น
ฮอดนี่แล้วครับ
เออ บัดที่นี่กูเลยมาฝันต่ออีกเด้บัด
ภาคสอง อ่ะ
เออ ฝันต่อ ฝันต่อว่ากูได้กินไข่มดแดง
ได้กินไข่มดแดง
กับข้าว
กับข้าว อ่ะ
เออ ไข่มดแดงพันนั้น ซื้อนำเขา 100 พะนะ มานั่งกินไข่ มีแต่ไข่เลย อันนี้ในถ้วย
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง กูมากินไข่มดแดงกินกับข้าว
กินกับข้าว
กูกินจะบ่หมดถ้วยพะนะ นี่ล่ะ นี่กูฝันต่อ ต่อ ต่อ ต่อ
ต่อจากนั้น
มันเลขสิเข้าว่าตาย
นั่น ท่านผู้ชม คือฟังแม่แต้เว้าความฝัน ก็ต้องคิดตามครับ เข้าใจได้นะครับเนาะ เที่ยวแรกเอามือจุ่มน้ำ เที่ยวแรกว่าเป็นนิ้วเดียวแม่นบ่
บ่ เออ มือลงไป
เป็นคลองน้ำ เอามือลงไปจุ่ม มีกะปูติดหนีบมือเพิ่นขึ้นมา อาจจะเป็นตัวเดียวล่ะ
บ่ สองสามตัว
สองสามตัว อ่ะ บัดทีนี้
กูสิดออก
สิดออกอีก
บัดนี้ก็เอานิ้วมือเดียวซี้ได้บัดนี้
ลงไปนิ้วเดียว
เป็นนิ้วเดียวก็ไปจับมา มันหนีบมือกูเป็นปุ่มขึ้นมา กูก็สิดออกอีก กำลังสิต่อนี่ล่ะ พอดีกูเมียมึง
ปู เอาภาคแรกก่อน
ปูเนาะ ปูกับแปดกันบักอันนี้แหม
ปู ภาคแรก ปูจะก่อน
เออ ก็
ปูนี่แปดแล้วเนาะ ท่านผู้ชม
แปดเลยนะ กูว่า 8118 ว่ะ
นั่น ฟังนะครับเด้อ นี่คือแม่แต้ว่า 8118 ท่านผู้ชมฟัง บ่ต้องให้พ่อทองแลได้มาเขียนให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ นี่ฟัง ฟังได้ยินนำกันน่ะ พ่อทองแลก็ได้ยินพร้อมหมู่เจ้าแล้วครับ เอา แม่นหยังต่อครับ
ต่อมาก็มาได้กินไข่มดแดงนั่นล่ะ
ภาคสองได้กินไข่มดแดงกับข้าว
แล้วมันสิได้ มันสิเข้าว่าซั่นดอก
นั่น
ต่องวด
ครับ บ่ว่าที่นี่เข้าต่องวด
เข้าต่อนั่น กูความฝันพุ่นแหม แต่ที่ 1881 แหม
ครับ ครับ
มันมาฝันอีกต่ออีกว่าได้กินไข่มดแดงกับข้าว กินจนว่าหมดถ้วย
เอาสิ บอกเพิ่นจักหน้อยกันนะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567
แต่ว่าเขาสิตีว่าไงเนาะ กูก็ 1881 แค่นี้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว 8118 ท่านผู้ชม นี่คือแม่แต้ฟันธง
คือ
ป๊าด
คือว่าเจ้าของอันมักตัวนี้นะ
ตัวเดียวโลดน่ะ
ตัวเดียว
คือกล้าให้ตัวเดียวปานนั้น เข้าอย่างคักเด่น โอ้ย ยังนี่เสียใจปานนั้นสิแม่แต้ ผมเสียใจแม่แต้ครับ ฝันมีปานจำบ้าง
เนี่ยเอานิ้วนี่ก็สิบ่หนึ่งบ่เนาะ กับน้ำก็นี่ หนึ่งแม่นบ่
เออ นั่น เจ้าตีกันบ่
เออ เอาจุ่มแล้วก็มันติดมาเป็นปุ่ม เฮาก็สิดออกสิแหม
โอ้
มันหนีบมือ มันหนีบมือ
แม่แต้เพิ่นคิดว่าเพิ่นเอามือลงไปน้ำ น้ำหนึ่ง แล้วปูแปด แม่แต้ก็เลยฟันธง 1881 เฮ้ย มันออกมาเอาเด้อเอื้อย บ่แม่น
มือเดี๋ยวนี้
งวดก่อน งวดก่อน
งวดก่อน
เออ 81 แหม สิไม่บ่
นิ้วเดียวนี่ไม่นิ้วสี่ลงสี่แหม
มาล่าง
จับมาเป็นปุ่มขึ้นมากูก็สิ
คันว่าสี่ลงติ
เออ
ล่าง ท่านผู้ชม คิดตามนะครับนะ คือจั่งแม่แต้ว่างวดที่ว่ามันออก 98 งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ น้องไผ่เอาข้าวมาให้ มาข้าวแล้วเต็มกระสอบ บ่มีหม่องหว่าน แล้วก็เข็นรถมาให้แม่แต้ เอาไปทางหลังบ้านพ่อทองแลคนเดิม แล้วก็ไปเทออก มันบ่แม่นข้าวครับท่านผู้ชม เป็นปลา ปลาดุกตัวเดียว มันออก 98 แม่แต้ก็เว้าอยู่ ผมเขียนอย่างชัดเจนเลย ตัวเดียว บ่ต้องกลับเลย 98 งวดที่ผ่านมาเลยครับนี่
มีคน
เออ มีคนได้บ่ ผู้ใดได้ก็มาบอกเลยเด้อนะครับ ข่อยผู้ละคนว่า สิบ่ต้องแดงขึ้นห้วย ข้ามน้ำ ข้ามห้วย ข้ามหนอง ข้ามป่า ข้ามดงไปมุดหาสาร ใกล้เกลือกินด่าง ของแท้อยู่ใกล้ๆ เจ้า นี่คือแม่แต้ ผมขอคิดได้ครับ ป๊าด เนาะครับเนาะ คันว่าต้นมะขามช่องลุงอามตาป้อมก็ให้จนว่าเพิ่นบ่จะให้จังไดเนาะครับเนาะ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขฝันแม่แต้ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเด้อ เพิ่น คันผู้ใดบ่เชื่อว่าพ่อทองแหล่คุยมั่วอวด บ่ได้คุยกับ มีหลักฐานดูย้อนหลังได้ คลิปของพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ บ่ได้ไปเว้าลอยๆ พ่อทองแหล่ คันบ่จริงบ่เว้านะครับเด้อ พ่อทองแหล่คนเดิม จากใจจริงเด้อหมู่เจ้า แม่แต้ อันตีตัวเดียวเลยติ
ตีตัวเดียวแล้ว มันฝันตัวนี้เด้
ฟังเอาเด้อ เพิ่นซี้ลง อันที่ว่า 811 เคยมีข้างบนงวดก่อน ที่มาเนี่ยบ่แน่ครับ ล่างครับท่านผู้ชม อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ พ่อหมู่เจ้า สิหาว่าพ่อทองแหล่เว้าหลงเว้าหลายตัว มีไอ้ป๋องมีไอ้เปียก ว่าสิมาหาพ่อทองแหล่มื้อนี้ก็เลยบ่เห็นมา ก็เลยไปเจอบ่าวแบงค์ ไปเอิ้นพ่อทองแหล่ แม่แต้เอิ้นพ่อทองฮู้แล้วว่าเพิ่นฝันดีอย่างคัก ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม แม่แต้ พี่สาวพ่อทองแหล่นี่บ่ธรรมดาเลยนี่ เพิ่นบ่เห็นผมครับ ลุงอามดูแล นี่ อ่ะ เอาเท่านี้ละ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขฝันแม่แต้เข้าทุกงวด สวัสดีครับ ตัวเนาะ พอจบข่าว ไปเฮา ไปใส่